นี้ชุดแยกนะคะลองล้นไปสนุกสนุกเนาะถ้าไม่เข้าอันแรกเราก็หยุดหยุดเลยนะคะถ้าไม่มีสักตัวเลยก็คงจะหยุดแล้วเนาะอ่าหุ้นแรกแล้วกันแรกแล้วก็สองเนาะลองสองหุ้นนะคะไม่เข้าคือหยุดเลยนะเอาชุดรวมดีกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะ หุ้นชุดรวมนะ่ะจะเข้าไหมเนาะขอไม่พูดเดียวนะคะขอพูดแค่นี้นะคะงั้นก็ชมกันเลยค่ะ